สวัสดีสมาชิกเคทีโกทุกท่านนะคะดิฉันพนิตาสุเดชมากค่ะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะคะของบริษัท Innova International ค่ะความจริงแล้วเนี่ย ในส่วนของ Innova เองเนี่ยถือว่าเป็นโรงงานที่เป็นอันดับต้นที่เมื่อเช้าคุณโจ้ได้เรียนแจ้งทุกท่านไปแล้วถูกไหมคะแต่คราวนี้เองค่ะด้วยวิสัยทัศน์ของท่านประธานแล้วก็ทีมงานได้ให้โอกาสกับ Innova ได้ผลิตสินค้าที่เรียกว่าจะมาคืนความสุขให้กับทุกคนนี่เลียนแบบท่านนายกนิดนึงค่ะแต่ว่าเสียดายนิดเดียวก็คือว่าเราพยายาม ผลิตตัวสินค้าให้ทันในวันนี้แต่ปรากฏว่าเราทำไม่ทันค่ะอันนี้คือต้องมาขออภัยนะตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ความจริงก็คือว่าแผนของเราความจริงอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เทสกันคนละ1 เม็ดก่อนกินอาหารเที่ยงด้วยซ้ำไปดีไหมคะดีค่ะแต่ว่าอะไรคะผลิตไม่ทันค่ะดังนั้นโปรเจกต์ตรงนี้ถือเป็นโอกาสหน้าไปนะคะก่อนอื่นค่ะถามค่ะว่าเมื่อเช้าเนี่ยฝั่งไหนรวยที่สุดคะ โอ้โหเห็นไหมคนรวยเนี่ยเขาจะรู้ตัวแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงว่าฝั่งไหนนะคะรวย ฝั่งนี้เรียก3 4ถูกไหมคะเลขที่ออกคือ4 3 yes ไม่ yes บางคนบอกไม่ yes บอกซื้อเบอร์อื่นใช่ไหมคะโอเคนี่1ใช่ไหมคะ2 3 4นะคะ1รวยไหมคะ รวยแบบเรียบร้อย2รวยไหมคะ นี่รวยแบบเข้มแข็ง3รวยไหมคะ นี่รวยปลายค่ะเพราะรู้สึกว่ารวยเสียงจะขึ้นแบบนี้และ4รวยมากไหมคะ นี่เห็นไหมคะลากเสียงยาวๆประสบการณ์ทำให้เบอร์4เก็บเกี่ยวประสบการณ์จาก1 2 3และทำให้เขาดีที่สุด yes ไม่ yes คะ yes นะคะช่วงบ่ายนี้เองดิฉันอยู่ในช่วง prime time มากที่ทำให้ทุกท่านนั้นสามารถไปต่างประเทศได้อย่างรวดเร็วอิสราเอลอาหรับไปได้นะคะแต่อย่าส่งเสียงดังให้เพื่อนด้านข้างจับได้ละกันค่ะแต่ขอบอกเลยว่าใครหลับนะจะพลาดโอกาสดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เคทีโกเพราะวันนี้เราพูดเป็นครั้งแรกค่ะและในห้องนี้คือ VIP พร้อมไหมคะ พร้อมถามค่ะในห้องนี้ใครทานเคทีโกลานิเซ่บ้างคะยกมือขึ้นไม่มีเลยเหรอเคยแล้วเหรอคะ อ๋อเพราะว่าเป็นสิทธิ์ VIP ได้ลองก่อนเพื่อนถูกไหมอ่ะเก็บไว้ก่อนค่ะไม่บอกดีกว่าคอนเซ็ปต์ของสินค้าชิ้นนี้นะคะแบรนด์ชื่อลานิเซ่ลานิเซ่เนี่ยออกแบบมาตั้งแต่อักขระในการนับตัวอักษรนะถ้าเกิดใครรู้จักตัวอักษรนี้ดีลองไปนับดูค่ะมันจะลงที่เลขมงคลแล้วใครได้แตะต้องผลิตภัณฑ์นี้จะเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยขนลุกไหมโอ้ อันนี้เราไม่เคยบอกใครนะคะแต่ถ้าเกิดใครรู้ศาสตร์ตัวเลขแล้วเนี่ยแล้วได้จับเคทีโกคุณจะได้รับพลังงานบางอย่าง และสนับสนุนให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยที่สุดค่ะเริ่มจากชื่อแล้วนะยังไม่จบค่ะคราวนี้ค่ะต่อด้วยคือสโลแกนที่นำพามาให้คุณนั้นรู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้สุดยอดขนาดไหนคือกินลดน้ำหนักหุ่นไม่สวยได้ไหมไม่ได้นะคะดังนั้นเราต้องตอกย้ำเรื่องของความที่หุ่นสวยทันใจถามค่ะทันใจเนี่ยอยากสวยกี่วันคะ กี่วันสวยนี่เลข7นะ7วันสวยฝั่งนี้ได้ยินแว่วๆอะไรนะคะ3วัน3 7ฝั่งนู้นนะคะอยากสวยภายในกี่วัน วันนี้ <laughs> วันนี้เราคงจะรังสรรค์ไม่ได้ค่ะนะคะแต่ว่าเราจะพยายามผลิตมาให้ทันและกันค่ะหุ่นสวยทันใจอันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่คุณจะขีดเส้นใต้3เส้นหรือ4เส้นเลยก็ว่าได้เพราะว่ามันทำให้คุณนั้นสามารถบอกคนอื่นได้ว่าลานิเซ่คุณจะสวยเปลี่ยนแปลงภายใน3วัน บางคนสถิติกินวันเดียวน้ำหนักหวบลงไปครึ่งโลก็มีรู้ไหมคะใคร อยู่ในห้องนี้แหละ ไม่ใช่ วันเดียวนะดิฉัน ลองก่อนคนอื่นค่ะเพราะอยากรู้ว่าคนอื่นกินแล้วจะดีไม่ดีพอลองวันเดียวปุ๊บหยุดกินทันที <laughs> เพราะว่าโอเคค่ะไม่วิวไม่ใจสั่นแล้วก็ feedback ก็ดีสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ปกติเลยแถมน้ำหนักลงแล้วเหมือนกับออกกำลังกายตลอดวัน มันทำให้คุณนั้น burn ในทุกๆกิจกรรมนะคะต่อไปค่ะปลอดภัย 100% เพราะในนี้เนี่ยใช้ส่วนประกอบจากธรรมชาติและทุกอย่างเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ครอบครัวของเคทีโกนั้นได้ผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดมากๆนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะชื่อของเขาลานิเซ่ บาย เคทีโกค่ะสีแบบนี้นะคะสีทองอร่ามตามมาด้วยสีฟ้าคราวนี้ค่ะเรามาดูว่าผลิตภัณฑ์นี้จะซุปเปอร์ขนาดไหนคอนเซ็ปต์ก็คือว่าเวลาเราจะผอมเนี่ยเราจะต้องครบวงจรถูกไหมคะเราก็เลยมาเป็นคำว่า super block super break และ super burn รู้จักบล็อกไหม บล็อกคือ อุดปากใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อยากกินก็กินไปเลยค่ะคอนเซ็ปต์เคทีโกอยากกินก็กินไปเลยแต่เรามีตัวช่วยพิเศษคือทีมบล็อกอยากเบรกรู้จักเบรกไหมคะ เบรกคือกินก็กินไปเลยค่ะเราใช้ตัวช่วยในการทำให้คุณนั้นรู้สึกอิ่มไวกว่าเดิมใครกินลานิเซ่ บาย เคทีโก จากเดิมอาจจะชอบกินข้าวเยอะๆ <laughs> น้องแอมมองหน้าค่ะบอกที่บ้านหนูให้หนูกินข้าว1ถุงครึ่งเป็นต้นไปค่ะนะคะความจริงให้1ถุงแต่น้องแอมขอเบิ้ลอีกคุณจะจากเดิมที่กินได้เยอะๆจะอิ่มไวขึ้นหมายความว่าแคลอรี่ที่คุณรับประทานเข้าไปจะลดน้อยลงแต่ก็ไม่ได้ขาดสารอาหารแต่อย่างใดค่ะอยากกินก็กินได้เหมือนเดิมต่อไปค่ะ Super Burn อันนี้แหละคือความที่เป็นสุดยอดของลานิเซ่ บาย เคธี่โกลด์ คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในระหว่างวันจะตื่น9โมง10โมง11โมง12โมงหรือว่าจะอยู่ถึงเย็นก็ตามคุณแม้ไม่ได้เข้าฟิตเนสแต่ก็เหมือนกับเข้าฟิตเนสไปออกกำลังกาย T25 yes ไม่ yes yes นี่คือจุดที่ดีที่สุดของลานิเซ่ บาย เคธี่โกลด์ถามค่ะลานิเซ่ บาย เคธี่โกลด์ มีซุปเปอร์กี่ซุปเปอร์คะ สุดยอดมากค่ะซุปเปอร์อะไรบ้างคะ Block Burn ถ้าคนอื่นบอกว่า Block Break Burn ของเราขอว่าให้เติมคำว่าซุปเปอร์เพราะว่าเรามีมากกว่าหนึ่งเพราะว่าในแก๊งของเขานะคะ Super Block ก็จะมี girl gang ของเขาประมาณกลุ่มหนึ่ง Super Break ก็จะมีกลุ่มหนึ่งแล้วก็ Super Burn ก็จะมีกลุ่มหนึ่งด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซุปเปอร์แต่ละอย่างมีอะไรบ้างนี่คือส่วนประกอบค่ะส่วนประกอบนี้ รู้ไว้ใช่ว่าเอาไว้ใช้เฉยๆว่าเรามีส่วนประกอบมากมายใน1แคปซูลนะคะมีปริมาณ596มิลลิกรัมอันนี้เอาเก็บไว้เป็นฐานข้อมูลเล็กๆน้อยๆก็พอถ้าเกิดเขาถามว่าลานิเซ่เป็นผงหรือเป็นเม็ดตอบว่า เป็นแคปซูลคุณพี่สุดยอดมากค่ะนะคะเป็นแคปซูลนะคะแล้วก็ทานยังไงเดี๋ยวตอนช่วงท้ายมาบอกกันค่ะนี่คือส่วนประกอบสามารถดูได้ที่หลังกล่องได้เลยนะคะคราวนี้เรามาดูคำว่า Super Block กันก่อนเวลาจะบล็อกเนี่ยบางแบรนด์ก็บอกว่า ฉันขอเดินทางสายเล็กๆน้อยๆไม่กลางขอเลือกบล็อกแค่อย่างเดียวละกันแต่ลานิเซ่บอกว่าไม่ใช่ท่านประธานบอกว่าจะบล็อกทั้งทีเนี่ยเอามาให้บล็อกทุกอย่างสิถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยต้นเหตุของความอ้วนมันจะเกิดจากว่าชอบกินเค้กไหม โอ้โหผู้หญิงจะตอบก่อนผู้ชายถ้าถามว่าชอบกินเค้กไหมชอบ drink ไหมคะ เนี่ยผู้ชายเริ่มไม่ยอมตอบเพราะจับไตเราได้ <laughs> นะคะชอบทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ อะไรคะที่ชอบอะคะออกพยักหน้า ของหวานอะของหวานคุณพี่ชอบของหวานอะไรคะ ทองหยิบทองหยอดรู้เจนเขาหรือยังคะ <laughs> นะความจริงแล้วดิฉันก็ชอบทองหยิบทองหยอดเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นขนมไทยนอกจากทองหยิบทองหยอดแล้วชอบอะไรอีกคะ ของทอดอะไรคะที่ชอบเป็นพิเศษ ปอเปี๊ยะทอดอ่ะรู้มันอ้วนไหมคะรู้แต่ก็กินมันซะถูกไหมอ่ะด้านหน้าที่บอกว่าชอบเยอะๆอะค่ะชอบอะไรคะ ขนมขบเคี้ยวดิฉันก็ชอบข้าวไม่กินถ้ากินขนมกินมีกระเพาะขนมแยกจากกินข้าวด้วยนะคะมีใครเป็นแบบนี้ไหมข้าวก็กินได้ขนมก็กินได้ค่ะเค้กมีกระเพาะหนึ่งก็ยังกินได้นะคะนี่แหละมันเลยทำให้เกิดวิวัฒนาการของการเติบโตอย่างรวดเร็ว <laughs> แต่เวลาโตรุ่นใหม่มันไม่ได้โตข้างบนถูกไหมคะมันโตออกทางข้างๆนะแล้วกระโดดน้ำนี่ไม่เป็นอะไรนะเพราะว่ามีห่วงยางคอยปกป้องเราอยู่ถูกไหมดังนั้นเนี่ยค่ะเคที่โกใครสนใจชอบกินเค้กฝอยทองทองหยิบทองหยอดก็บล็อกได้เพราะมันสามารถมีแก๊งสำหรับการบล็อกแป้งและน้ำตาลโดยเฉพาะและเนี่ยค่ะสุดท้ายคือมีตัวที่ช่วยในเรื่องของการบล็อกไขมันด้วยดังนั้นส่วนประกอบที่จะพูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะเริ่มจากตัวแรก ส่วนประกอบแรกที่เป็นตัวแทนของการบล็อกแป้งนะคะก็คือมะม่วงสายพันธุ์ฮิมาลายา mango ไม่ใช่มะม่วงเขียวเสวยบ้านเรานะคะคือสารสกัดตรงนี้เป็นสารสกัดจากมะม่วงที่มันมีพัฒนาการมาเรื่อยๆในด้านของการลดน้ำหนักแต่คราวนี้เองเนี่ยสายพันธุ์นี้มันเป็นสายพันธุ์ที่แปลกแหวกแนวกว่ามะม่วงเขียวเสวยบ้านเราเขียวเสวยกินเยอะๆแล้วอร่อยถูกไหม <laughs> มีแป้งเยอะๆใช่ไหมคะกินแล้วก็โอเครสชาติดีถูกไหมแต่มะม่วงสายพันธุ์นี้ค่ะมันมีงานวิจัยมาบอกว่าถ้าเทียบคนที่กินกับคนที่ไม่ได้กินใช้ชีวิตเหมือนกันคนที่กินจะได้ผลเรื่องของการลดน้ำตาลในกระแสเลือดและผอมลง5 ปอนด์ภายใน2 สัปดาห์ นี่คืองานวิจัยปอนลองเอาไปผันเป็นกิโลดูนะคะมันก็จะลงไปประมาณ 1-2 กิโลด้วยกันเทียบกับคนที่ไม่ได้กินอะไรเลยเห็นไหมคะนี่คือตัวช่วยดังนั้นเองเนี่ยสารสกัดตรงนี้แหละจึงมาเป็นตัวแทนหลักในการบล็อกแป้งโดยเฉพาะเลยคราวนี้เวลามันมาบล็อกเนี่ยมันเป็น super block 2 step แบบนี้นะคะคือเวลาคุณกินขนมเค้ก1ชิ้น เข้าไปหรือข้าว1จานถ้ากระบวนการปกติของร่างกายจะต้องใช้เอนไซม์ในการย่อยให้กลายไปเป็นน้ำตาลแต่มะม่วงสายพันธุ์นี้มันเข้ามา ตัดวงจรให้เราไม่มีเอนไซม์ในการย่อยแป้งให้กลายไปเป็นน้ำตาลสุดท้ายเวลามันออกมามันก็ออกมาเป็นข้าวเหมือนเดิมไม่ถูกดูดซึมเข้าไปสู่ร่างกายสุดท้ายน้ำตาลแป้งในร่างกายน้อยลงเกิดอะไรขึ้นคะ ผอมลงนี่แหละคือประโยชน์ของมะม่วงสายพันธุ์ฮิมาลายา mango ค่ะนะคะ คราวนี้เดี๋ยวช่วงท้ายจะมีคำถามแล้วก็แจกของให้ว่าเอ๊ะพอจะจำได้ไหมว่าส่วนประกอบเด่นหรือคำถามที่แต่งขึ้นมานั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างส่วนประกอบที่2ค่ะ เป็นสารสกัดจากเห็ดนะคะ ชื่อว่าไคโอโนทริม มันอาจจะชื่อแปลกๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าสารสกัดนี้เป็นสารสกัดที่แพงมากๆในวงการลดน้ำหนัก มันเป็นตัวแทนของสารสกัดที่ช่วยเรื่องของการบล็อก อะไรเอ่ย ลองดูซิลองดูซิ
ไขมัน
เห็นมันเหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ มันสกัดมาจากเห็ดแล้วก็ทำหน้าที่ในการบล็อกไขมัน เมื่อก่อนวงการลดน้ำหนักใช้คำว่าเมื่อก่อนนะคะ เราใช้สารที่มาจากเปลือกกุ้ง เปลือกหอย เปลือกปู ใครพอจะนึกได้ว่ามันชื่อว่าอะไร ถูกต้องค่ะ มันคือไคโตซานที่มาจากเปลือกกุ้ง เปลือกหอยหรือมาจากสัตว์นั่นเอง แต่คราวนี้ด้วยว่าลานิเซ่มีวิสัยทัศน์มากกว่านั้น เคที่โกจึงบอกว่าถ้าเกิดว่าฉันทำลดน้ำหนักที่ทำให้คนที่กินมังสวิรัติกินได้ด้วยล่ะ ดีไหม ดี ตรงนี้จึงเป็นโอกาสที่เพิ่มเติมเข้ามาค่ะว่าทำให้คนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์สามารถทานผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักได้อย่างสบายใจ และไคโอนูทริมที่มาจากเห็ดนี้นอกจากแพงแล้วนะยังไม่พอ มันยังมีประสิทธิภาพเหนือกว่าไคโตซานอีก 800 เท่า คือเวลาคุณกินตอนเที่ยงเรากินอะไรนะ ที่มันมันน่ะ แกงเขียวหวานตอนเที่ยงมีเมนูแกงเขียวหวานไหมคะเอาประธานบอกว่า <laughs> ไม่มีต้มยำใช่ไหม ต้มยำใช่ไหมคะใครกินลานิเซ่ตอนก่อนอาหารเข้าไป กินต้มยำใส่กะทิเยอะๆใส่นมเยอะๆเข้าไปตื่นเช้ามากะทิและมันเยอะๆจะโดนไคโอนูทริมจากลานิเซ่อุ้มไว้แล้วเอาปล่อยใส่ที่ไหนเอ่ย ชักโครก ตอนเช้าคุณจะเห็น ซากโบราณกาลที่โชว์ออกมาในชักโครกนั่นแหละสิ่งที่ลานิเซ่ช่วยดักมันออกไปค่ะด้วยประโยชน์จากไคโอนูทริมดังนั้นกินแล้วอย่าลืมสังเกตนะว่าตอนเช้ามันออกมาไหมนะคะแล้วก็ปลอดภัยค่ะเพราะว่าไม่ได้ใส่ยาแต่อย่างใดนะคะต่อไปค่ะ ส่วนที่2คือ Super Break อันเนี้ยถ้าไม่ใส่เลยอ่ะจะบอกเลยว่าการลดน้ำหนักของคุณจะไม่เห็นผลเลยถึงแม้คุณจะใส่สารสกัดที่ดีสุดยอดขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดคุณกินเป็นกะละมัง ลดน้ำหนักเม็ดเท่านี้จะสู้ไหวไหมคะมันก็อาจจะสู้ไม่ไหวถูกไหมแม้ลานิเซ่จะเข้มข้นยังไงก็ตามคราวนี้เองเนี่ยเราก็เลยใส่สูตรที่เป็น Super Break คืออิ่มไวขึ้นกินได้น้อยลงลงไป Super Break มีอะไรบ้างเราใส่ตั้งแต่1สารสกัดที่มาจากกรดอะมิโนนะคะชื่อฟีนิลอะลานีนชื่อมันอาจจะฟังเป็นวิทยาศาสตร์นิดนึงแต่ว่าเราคุยเรื่องผลลัพธ์มันเข้าไปว่าสารสกัดในกลุ่มตั้งแต่ฟีนิลอะลานีนและสารสกัดจากผงบุกตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เข้าไปในร่างกายแล้วทำให้คุณนั้นลดความอยากอาหารจะกินจุ๊บจิ๊บระหว่างวันน้อยลงและอิ่มเร็วขึ้นถึงแม้คุณกินเข้าไป นะคะ ดังนั้นอยากกินเค้กก็กินไปค่ะ แต่จะรู้สึกว่าช่วงนี้อยากจะเป็นนางแบบ กิน 2-3 คำแล้วก็ไม่กินละอย่างเงี้ยค่ะ จะรู้สึกอิ่มไวขึ้นนะคะ ก็จะผอมเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็จะช่วยเรื่องของการขับถ่ายหน่อยๆเหมือนกัน ต่อไปค่ะ Super Burn คราวนี้ Super Burn ก็คือตัวที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ T25 เหมือนออกกำลังกายตลอดเวลานะ ก็คือการลดแคลอรี่นั่นเองค่ะ เราใช้ส่วนประกอบจาก L-Carnitine L-Tartrate ตรงนี้เป็นส่วนประกอบที่ใช้ในวงการออกกำลังกายโดยเฉพาะ ดังนั้นเองลานิเซ่พอกินเข้าไปปุ๊บ วิธีช่วยให้เกิดการ burn อย่างสมบูรณ์แบบของสูตรนี้คือคุณต้องช่วยเขาด้วย คุณรู้ไหมคะว่าวิธีการไหนที่ทำให้ลานิเซ่เห็นผลเร็วสามารถลดน้ำหนักได้ภายใน 2-3 วัน 1. ออกกำลังกายวงเล็บถ้าทำได้ ถ้าขี้เกียจล่ะ เดินอ่ะ ถ้าขี้เกียจเดินอ่ะ แต่อยากผอมไวด้วยลานิเซ่จับมือไปด้วยกัน go together go forever อย่างเงี้ยค่ะทำไงดีคะ เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆทำไมต้องดื่มน้ำอ่ะ ทำอะไรนะ ทำให้ขับของเสียเกือบถูกและเกือบถูกแล้วคำตอบของดิฉันคือ ถ้าคุณอยากเห็นผลกับลานิเซ่สูตร Super Burn อันนี้ ให้คุณดื่มน้ำเยอะๆระหว่างวัน ยิ่งดื่มน้ำเยอะเท่าไหร่ กระบวนการ burn จากสารสกัดไม่ว่าจะเป็น L-Carnitine ที่ดึงไขมันตามตูดตามก้นตามแขนตามขาที่มันซ่อนไว้อะค่ะ แล้วก็สารสกัดจากพริก จะ burn ไขและ lean ไขมันออกมาได้เร็วมากมากกว่าคนที่ไม่ดื่มน้ำเลย ใครไม่ดื่มน้ำดิฉันการันตีเลยว่าไม่ผอม แต่ถ้าใครดื่มน้ำคู่กับลานิเซ่ด้วยผอมชัวร์บวกไวเวอร์ <laughs> นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ใส่เข้ามานะคะ ก็คือ Garcinia ก็คือส้มแขกมันเป็นส่วนประกอบที่ช่วยในเรื่องของการยับยั้งไขมันต่างๆ แล้วก็ burn ไขมันออกมานั่นเอง ดังนั้น ส้มแขกแคปไซซินจากพริก แล้วก็ L-Carnitine จึงเป็นแก๊งของ Super Burn นั่นเองค่ะ เรียบร้อยจบแล้วนะคะ และสุดท้ายค่ะก็คือใส่พวกของโครเมียมเข้ามาก็คือเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของการเผาผลาญโดยตรง เห็นไหมคะว่าตัวเผาผลาญของลานิเซ่จะเยอะนิดนึง ดังนั้นเหมือนเดิมดื่มน้ำเยอะๆระหว่างวัน ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่ง lean ดียิ่งผอมค่ะนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะบางคนจะกลัวนิดนึงว่าพอลดน้ำหนักแล้วอ่ะจะโทรมซูบใช่ไหมขอโทษลานิเซ่ผอมขาว ปฏิวัติความอ้วนดำเป็นผอมขาวได้ในอนาคตนะคะแล้วก็ทำให้คุณนั้นผิวพรรณสดใสด้วยเพราะเราเติมกลูต้าเข้าไปกลูต้าดีนะกินแล้วผิวสะอาดค่ะตับสะอาดด้วยแล้วก็จะดูตัวใสขึ้นนั่นเองวิธีการทานค่ะเริ่มสงสัยมี2แบบแบบแรกคือแบบปกติปกติคือคนน้ำหนักปกติไม่ถึง85กิโลยกมือขึ้นเฮ้ น่าจะเยอะเอามือลงค่ะใครน้ำหนักเกิน85กิโลยกมือขึ้นเฮ้ นะคะ อันนี้เป็นผู้ชายส่วนสูงเยอะไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดใครเกิน85มีวิธีกิน2แบบคือน้ำหนักปกติ1แคปซูลก่อนอาหารเช้า เม็ดเดียวครั้งเดียวเป็นสูตร all in one แต่ถ้าเกิดใครน้ำหนักเกิน 85 นะคะแล้วก็มีสรีระเกินให้ทานก่อนอาหารเช้า 1 แคปซูลและก่อนอาหารเที่ยง 1 แคปซูลหลังจากนั้นมันจะออกฤทธิ์ประมาณ 10-12 ชั่วโมงค่ะแล้วก็ตัวความสามารถในการ burn จะหมดไปนั่นเองนะคะ ระหว่างวันอย่าลืมทำอะไรนะดื่มน้ำเยอะๆแค่นี้ลานิเซ่ก็เอาอยู่ค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือว่ามีคนที่ทดลองจริงแล้ว1เดือนเกือบ1เดือนนะคะน้ำหนักลงไปประมาณ ใครก็ไม่รู้ ใครอ่ะ คนที่อยู่แถวแถวนี้ค่ะแถวนี้ค่ะแถวนี้แหละเมื่อก่อน 62.8 กิโลเลขสวยนะคะ628 6บวก2เป็น8แล้วก็จุด8เป็น88อ่ะนะคะถือเป็นเลขที่ดีมากพอลงไปค่ะนะคะบอกว่าลงมาสักนิดนึงละกันนี่กิโลนะคะแอม58กิโลลงมาทั้งหมด4กิโลครึ่งภายใน20วัน กับลานิเซ่กินชิวๆแล้วก็มีเอฟเฟกต์ไหม
ไม่เลยค่ะแล้วหนูก็กินข้าวปกติมากใช้ชีวิตแบบกินข้าวสามมื้อ
เดี๋ยวพี่จะขอสัมภาษณ์แอมนิดนึงรู้ไหมคะแอมเนี่ยเป็นผู้หญิงที่กินข้าวปกติ ของเขา ปกติของเขาคือครอบครัวให้ทานเท่าไหร่คะลูก
กะละมังค่ะ กะละมังสองจานสามจาน
2 จาน 3 จานที่บ้านเรียกปกติถามว่าพอกินลานิเซ่ถามว่ากิน2 จาน 3 จานเหมือนกันไหม
มันอิ่มเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแต่ว่ายังหิวแล้วก็ยังอยากกินทุกอย่าง
ยังใช้ชีวิตได้ปกติอยู่ปกติมากไม่ได้เบื่ออาหารแต่อย่างใดแต่ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นท่ามกลางความปกติของเขาคือน้ำหนักค่อยๆลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ยังสวยเหมือนเดิมไหมคะ
ปกติมาก
สวยกว่าเดิมด้วยเนี่ยถ้าเกิดทานต่อไปอีกนิดนึงนี่มารอบหน้าคิดว่าน่าจะเรียกว่าอั้มพัชราภา <laughs> นะคะก็ลองดูได้ค่ะนะคะถ้าเกิดมีคำถามอะไรเนี่ยก็ถามได้เช่นเดียวกันมีคำถามไหม มีเชิญค่ะ ใช้นานแค่ไหนบางคนลงแป๊บเดียวอย่างดิฉันบางคน3 วันเริ่มลงบางคน7 วันก็ลงก็มีค่ะ ถ้าทานไปแล้วน้ำหนักพอแล้วต้องทานต่อไหมกลัวโยโย่ใช่ไหมคำถามนี้สูตรนี้เป็นสูตรปลอดภัยไม่โยโย่เพราะว่าเน้นเรื่องการ burn ค่ะดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุณทานเข้าไปเหมือนกับแค่พาคุณไปออกกำลังกายแล้วคุณก็ใช้ชีวิตปกติแต่แค่ว่าเหมือนทำให้ร่างกายของคุณนั้นออกกำลังกายได้เพิ่มขึ้นระบบคุณไม่ได้ถูกสั่งห้ามว่าคุณต้องไม่กินอะไรไม่หือไม่อือเหมือนกับกินยาลดน้ำหนักถูกไหมคะและถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆก็คือว่าคุณก็จะใช้ชีวิตได้ปกติแม้แต่คุณหยุดกินลานิเซ่ก็ตามไม่มีทางโยโย่แน่นอน แต่ในอนาคตถ้าเกิดว่าคุณก็ยังรู้ว่ามีลานิเซ่อยู่และยังกินแบบสุดยอดอยู่โอกาสจะอ้วนกลับมาก็อาจจะมีค่ะถ้าพฤติกรรมยังไม่เปลี่ยน ค่ะ อ๋อโอเคค่ะก่อนอาหาร 15-20 นาทีนะคะถ้าเกิดว่าลืมล่ะเอาสิต้องมีแน่ๆเลยคำถามเนี้ยเราดักไว้ก่อนถ้าลืมนะคะทำไง ให้ขอโทษพระเจ้าดีไหมไม่แล้วก็รีบทานเข้าไปเลยค่ะแต่ว่าประสิทธิภาพจะดีที่สุดเพราะมันเป็น super break ใช่ไหมคะเบรกคือมันจะไปสั่งการว่าถ้าเกิดคุณกินเข้าไปนะคุณจะอิ่มไวขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณกินหมดแล้วคุณตามเข้าไปล่ะมันคงสั่งไม่ทัน <laughs> นะคะมีคำถามอีกไหมคะ เริ่มที่อายุเท่าไหร่คิดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นเป็นต้นไปที่เรียกว่าอยู่ในวัยสวยงามอะค่ะอาจจะเป็นคือความจริงอะอายุอะดูแลยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัยที่เรียกว่าดูแลตัวเองดีเป็นผู้ใหญ่เป็นวัยรุ่นแล้วก็สามารถดูแลสุขภาพได้ห้ามเบิ้ลนะ3 เม็ดไม่แนะนำนะคะ
แล้วคนที่กินอายุเยอะ มีโรคประจำตัว
ประจำตัวอะไร
ไขมันเบาหวานความดัน มาหมด เพราะเขามีแพ็กเกจเวลา
ค่ะ
เขาก็จะมาเป็นแพ็กเกจ
มันเป็นแพ็กเกจของเขาโรคยอดนิยมใช่ไหมโอเคค่ะนะคะ โอเคคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงมากมากนะมากคือ280เป็นต้นไป ควรอยู่ในความควบคุมของแพทย์เพราะเวลา burn เหมือนจับเขาไปออกกำลังกาย ระบบร่างกายจะรู้สึกดึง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 ขึ้นเพราะมันมีการเผาผลาญนะคะก็ให้ปรึกษาแพทย์ว่าทานได้หรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ เชิญค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบขับถ่ายไหมคะ
ระบบขับถ่ายจะมีอยู่2กรณีค่ะคือขับถ่ายดีขึ้นกับช่วงแรกอาจจะมีการปรับสภาพแล้วก็ขับถ่ายประมาณอีกวันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมีหลายเคสด้วยกัน แต่ไม่ได้แบบท้องเสียนะคะ
มีกรณีไหนที่ ห้ามไหมคะคือห้ามทานผลิตภัณฑ์ของเรา
คนที่เป็นโรคไตค่ะจะไม่ให้ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกอย่าง แล้วก็หัวใจขั้นรุนแรง เดี๋ยวนะคะขอไล่ทางนี้เลย
สตรีที่ให้นมบุตรนะคะคุณแม่หลังคลอดค่ะ
คุณแม่หลังคลอดให้นมลูกไหมคะ
ไม่ค่ะ
ถ้าให้นมลูกไม่ให้ทานค่ะเพราะลูกจะผอม <laughs> ให้ทานได้หลังจากที่หย่านมแล้ว เชิญค่ะ
ปกติมื้อเช้าทานแต่กาแฟ
ค่ะ
เราเปลี่ยนจากก่อนอาหารเช้ามาเป็นก่อนอาหารเที่ยงอะได้ไหมคะ
คำตอบคือได้แต่ว่าให้เผื่อเวลาว่าตัวสารสกัดตรงนี้มันออกฤทธิ์ในการ burn 10-12 ชั่วโมงถ้าเกิดว่าเป็นคนไซส์ปกติเนี่ยร่างกายอาจจะเรียกว่าถูก burn นานเกินไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมันใกล้มาปุ๊บมันอาจจะ มาเสื่อมตอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ย ถ้าเรานอนไวเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะไปออกกำลังกายก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วยังไม่อยากนอนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันโดนสั่งให้ burn ค่ะ
ไซส์นี้เรียกไซส์ปกติหรือยัง
เดี๋ยวนะคะอยากให้ดูลีลานิดนึงคือ เรียกว่าไซส์ปกติหรือยังก็คือไม่รู้จะดูอะไรนะคะความจริงไม่ได้อ้วนค่ะแต่อาจจะว่าเป็นสาวที่มีบารมีอาจจะมีเนื้อหนังมังสานิดนึงอะไรอย่างนี้
หนึ่งหรือสองเม็ด
หนึ่งค่ะหนึ่ง ค่ะ
ในกรณีที่บางคนเขาต้องทานยาประจำตัวเนี่ยค่ะ
ยาอะไรคะ
เอายาทั่วๆไปที่ไม่ใช่โรคอันตรายแล้วกัน สามารถทานร่วมกับยา
อันนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติอะค่ะสามารถใช้ชีวิตได้ปกติอยู่แล้วเว้นโรคที่แนะนำไปว่าโรคไตโรคหัวใจแล้วก็ความดันโลหิตสูงมาก ค่ะเชิญค่ะ
คือถ้าทั้งครอบครัวเนี่ยเขาเป็นรูปร่างใหญ่อยู่แล้วอะค่ะตรงนี้มีส่วนในการลด เหมือนลักษณะคล้ายกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์รูปร่างใหญ่ ใหญ่นะที่นี้อะไรใหญ่คะ
ใหญ่หมดเลย
ใหญ่ทั้งตัวต้องวัดว่าใหญ่จากโครงกระดูกไหมถ้าโครงกระดูกเนี่ยลานิเซ่เอาไม่อยู่นะคะแนะนำให้ซื้อเยอะๆเราไปทุบกระดูกแทน <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นใหญ่จากร่างกายที่ว่าโอเคครอบครัวเนี่ยเป็นคนทานเยอะแล้วมีเจ้าเนื้อหน่อยนึงลานิเซ่ก็เอาอยู่ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชายทานให้ผลต่างกันไหมคะ
ต่างกันค่ะเพราะว่าให้ดูจำนวนเนื้ออ่ะลองจับเนื้อตัวเองดู ตัวเองเป็นคนเนื้อแบบไหนนะ แน่นไหมใครแน่นใครแน่นอ่ะใครแน่น แน่นในห้องนี้นะคะสเกลความแน่นรู้สึกว่าจะมาทั้งหมด 30% คือที่เหลือไม่แน่นใช่ไหมคะ มีแต่หน้าใช่ไหมที่แน่นอย่างเดียว คนที่แน่นกับไม่แน่นนะคะ คนที่ไม่แน่นจะผอมเร็วกว่าคนที่แน่น เพราะว่าเนื้อตัวเขาอะค่ะ มีไขมันแทรกอยู่แล้วเป็นไขมันนิ่ม แต่ถ้าเกิดคนที่แน่นๆเนี่ย ไขมันบางส่วนจะแทรกเข้าไปในกล้ามเนื้อ หรือมีกล้ามเนื้อเยอะกว่า อันนั้นจะลงช้ากว่านิดนึง อย่าแข่งกันว่าถ้าลานิเซ่กล่องเนี้ย ลงเท่าพี่5 โลแน่นอนอะไรเงี้ยอาจจะไม่เท่ากันค่ะ แล้วแต่บุคคล
มันมีผลต่อไต
มีผลต่อไตไหม ด้วยว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติอะค่ะ อาจจะมีผลต่อไตเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มี แต่ก็คือว่าคนที่มีปัญหาโรคไตเราก็ไม่แนะนำให้ทานอยู่แล้ว ค่ะ
อย่างเช่นเราไปทำตลาดอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะต้องเจอคนที่เขาดื้อยาคือใช้ยาลดความอ้วนมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ สุดยอดค่ะ แอม ดื้อยาไหมลูก ตัวอย่างค่ะ เราทดสอบกับกลุ่มผู้ที่ดื้อยามาแล้ว เรียบร้อย ราบเรียบไปแล้ว 4 กิโลกรัม คิดว่าสูตรนี้น่าจะเอาอยู่ค่ะ มีอีกไหมคะ
ในกรณีที่ว่า
ค่ะ
ส่วนอื่นไม่มีแต่มีร่าง
มีส่วนเกินในร่างกายใช่ไหม อันนี้ลานิเซ่อาจจะบอกไม่ได้ว่าอะไรคุณจะลงก่อน แต่ว่าส่วนที่เป็นไขมันนิ่มจะถูกเอาลีนออกมาก่อนนะคะ ตามสูตร แต่เชื่อไหมผู้หญิงบางคนอ่ะ เวลาผอมอ่ะมันลงไม่เหมือนกันนะ บางคนลงหน้า บางคน